ค่ะนายก
เป็นยังไง
หนูว่าราคามันไม่สมควรกับไอ้นี่เลยอะกับของที่ได้มา
คือราคามันเป็นยังไง
ชุดละ350อย่างเงี้ยค่ะ มันได้มาปลาสองแผง แล้วก็อะไรอะแมส ถึง20ชิ้นไหม แล้วก็ ยาอาปาเช่ยาแก้ไออะค่ะขวดนึงเจลล้างมือแบบเป็นหลอดๆอะค่ะ แล้วมันก็
ราคามันสูงไง
คะ
ราคามันสูง
หนูว่ามันสูงเกินไปตั้งถุงละ250อะชุดละ2ไป350อะค่ะ มันใครดูเขาก็ว่ามันอันนี้เกินไปแล้วฟ้าทลายโจร แบบซองอะค่ะแล้วก็ยาอมมาแว้ง แล้ว
จริงๆ
มันมี
จริงๆนะบางครั้งมันก็อาจจะมีค่าแวตค่าภาษีอะไรเขาบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อลักษณะเงินสดเนี่ยคือสั่งร้านเขาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีเขาก็จะคิดค่าบวกแวตหรือว่าค่าดำเนินการอย่างเช่น เบิกจ่ายมันต้องเบิกจ่ายที่หลังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเงินสดก็อาจจะประหยัดอย่างนั้นแหละเข้าใจอยู่
วันนี้นะคะสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะก็ได้ลงตรวจนะคะติดตามเกี่ยวกับการใช้เงินงบประมาณนะคะ การใช้งบประมาณเกี่ยวกับการจัดซื้อชุดถุงห่วงใย แจกจ่ายให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอบึงสามพันนะคะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่ องค์การบริหารส่วนตำบลซับไม้แดงค่ะเหตุที่มาตรวจติดตามวันนี้นะคะก็เนื่องจากว่า มีเพจ Watchdog นะคะที่ส่งข้อมูลแจ้งเบาะแสไปค่ะว่า มีที่องค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันนะคะที่ดำเนินการจัดซื้อจัดทำชุดถุงห่วงใยเพื่อแจกจ่ายประชาชนเนี่ยค่ะ มีราคาแพงเกินกว่าความเป็นจริงนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า มีการตรวจรับและกรรมการไม่ยอมตรวจรับนะคะซึ่งทางปปช.เนี่ยได้ลงพื้นที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วแล้วนะคะ ก็รวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็หลักฐาน ไปแล้วนะคะแล้วจากการตรวจสอบที่สระแก้วเนี่ยค่ะก็ทราบข้อมูลมาเบื้องต้นว่าในเขตพื้นที่ อำเภอบึงสามพันเนี่ยค่ะน่าจะมีลักษณะของการจัดซื้อชุดถุงห่วงใยเนี่ยค่ะ หลายๆหน่วยงานนะคะจึงได้มาดำเนินการตรวจติดตามดูค่ะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีลักษณะและพฤติการเหมือนที่อบต.สระแก้วหรือไม่ค่ะ
ก็คือพูดตามตรงเลยว่าเราราคาระหว่างที่เราซื้อเงินสดกับซื้อทางร้านเนี่ยมันอาจจะมี ค่าภาษีหรือค่าดำเนินการเขาบ้างค่าจ้างเหมาเนาะเป็นการจ้างเหมาดำเนินการเนี่ยจะมีตัวอื่นด้วยนะ ผมเองก็ไม่สามารถจะตีมูลค่าได้ว่ามันคุ้มไม่คุ้มเพราะว่าเห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่วงนั้นยาฟ้าทลายโจรมันก็มีราคาแพงอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราไม่ซื้อก็จะไม่สามารถหาผู้ป่วยได้แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ทาง คณะกรรมการหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ตรวจสอบแล้ว
ดั้งเดิมเนี่ยก็คืออำเภอบึงสามพันเนี่ยเรามีสถานการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดค่อนข้างสูง และจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้าง หลายคนนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับทางอำเภอเองก็ได้มีนโยบายในการแก้ปัญหาในการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ โดยการที่จะ มีการจัดซื้อจัดหาในส่วนของชุดห่วงใยนะครับ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เพื่อดูแลพี่น้องประชาชน โดยทางอำเภอเนี่ยได้มอบหมายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุกแห่งเนี่ยดำเนินการนะครับ ที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดหาชุดห่วงใยเนี่ยเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งอย่างที่ปรากฏข่าวไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าก็จะมีอบต.อยู่ในส่วนของพื้นที่อำเภอบึงสามพันนะครับ ที่ ได้มีการดำเนินการอาจ จะยังไม่สอดคล้องกับในระเบียบนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทางอำเภอเองได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เรื่องนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการดำเนินการที่ไม่สอดคล้องกับระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆเนี่ยหรือเกิดปรากฏการณ์เรื่องของการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะดำเนินการในเรื่องของกฎหมายนะครับและเรื่องของการดำเนินการลงโทษ ทางวินัยนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
อันนี้มันเป็นคำสั่งของทางอำเภอไปป่ะฮะให้ทำแบบนี้
เป็นนโยบายในการที่ให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในภาพรวมนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางอำเภอเองก็ได้กำกับกำชับไปแล้วว่าขอให้ดำเนินการให้มันถูกต้องตามระเบียบ แล้วก็ให้โปร่งใสกับพี่น้องประชาชน นะครับ
นอกจากถุงนี้แล้วมันมีอะไรฮะชุดตรวจฮะ
ก็จะมีชุดตรวจด้วยนะครับ มีชุดตรวจนะครับ
อยู่ในถุงนี้หรืออยู่ต่างหาก
ไม่ฮะก็คือต่างหากครับ
ตอนนี้เริ่มให้ดำเนินการเมื่อไหร่ฮะชุดตรวจ
ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ตอนที่เรามีการ ติดเชื้อกันใหม่ๆนะครับ ซึ่งการชุดตรวจถือว่าเป็นความจำเป็นในการควบคุมการแพร่ระบาด นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรารอส่วนกลางเนี่ยมันอาจจะไม่ทันการนะครับ เราอาจจะซึ่งเป็นหน้าที่ของทางในส่วนของท้องถิ่นที่เราสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดหาได้อยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าก็ต้องดำเนินการให้มัน ถูกต้องนะครับ เป็นไปตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ